วัสดีจ้า มินที่ดินรวยปัง 88 เบอร์โทรพี่มิน 0858265783 ที่ดินสวยทำเลดี ราคาถูกต้องทีมขาย 88 วันนี้พี่มินพามาอัปเดต บ้านสวนคลอง 14 กิโลเมตรที่ 35 องครักษ์ จังหวัด นครนายก วันนี้พี่มินพามาอัปเดตก็คือ บ้าน นอกดาวขนาดน้อยๆน่ารักน่ารัก ใครที่อยากจะมีที่ดิน ขนาดที่มองเห็นเนี่ย ก็มีตั้งแต่102 ตารางวา สีฟ้า สวนสีเทาเนี่ย โทษทีสีเขียว <laughs> สวน บ้านนอกดาวสีเทาเนี่ย51 ตารางวา ตรงกันเนี่ย พื้นที่ไม่เท่ากันนะ ใครที่อยากจะได้พื้นที่ตั้งแต่51 ตารางวาจนถึง488 ตารางวาก็ยังมียังว่าง พี่มีแนะนำว่าถ้าใครที่อยากจะได้พื้นที่ตั้งแต่51 ตารางวา ขึ้นไป ก็สามารถที่จะมาดูพื้นที่มาชม แปลงตัวอย่าง มาดู บ้านที่เขาสร้างเป็น2 ไร่ 3 ไร่เนี่ยก็มี เพราะว่าข้างในที่เขามาสร้างแล้วเนี่ยก็คือ 488 ตารางวา แต่ที่เราเห็นเนี่ย51 ตารางวา ก็สามารถที่จะมีที่อยู่น้อยๆได้ ใครที่สนใจ ก็ แวะมาชมบ้านตัวอย่างแล้วก็อันนู้นรั้วที่เขา มีแล้วเนี่ยก็คือ100 กว่าตารางวา ตอนนี้เรามีเพื่อนบ้านเยอะแล้ว หมายถึงว่าเริ่มเข้ามาเพราะว่าวางดาว 50,000ก็เข้ามาล้อมรั้วใช้ประโยชน์ ได้ทันที ใครที่สนใจที่ดิน ขนาด51 ตารางวาขึ้นไปก็ สนใจก็โทรมาหาพี่มินได้นะ 0858265783 กดไลค์กดแชร์กดติดตาม เดี๋ยวพี่มินจะพามาอัปเดต แปลงต่อไปอีกวันนี้พี่มินขอบคุณมากสวัสดีจ้ะ